พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฮอดมื้อดีเป็นมื้อสีมงคล เอามาสู่อ้ายสู่น้องมาจอบมาฟังฮอยนิทานพื้นบ้านเฮาตำนานโบราณที่มีการเล่าขานกันมาโดนเติบ อันทั้งมวลทั้งซึ่งเฮ็ดให้พี่น้องได้หัวได้ฮู้ได้เฮียนจากฮอยปู่ย่าตายายเด้อสู
แล้วก็มื้อนี้เฮาสิมาเล่าเรื่องนางเต่าคำ สงสัยบ่นางเต่าคำแปลว่าหยัง
เตา เออเตาข้ามคือหยัง
แปลว่าหยัง
นางเต่าคำก็มาจากคำมาจากทองคำนั่นล่ะคันเอิ้นภาษากลางเขาสิว่านางเต่าทองคำ
โอ
เอ
โอ้
้
อ เรื่องมันสิเราจากว่ามันสิมีอยู่ครอบครัวหนึ่งมีผัวนี่ชื่อกุปิตา กุปิตามีเมียอยู่สองคนชื่อจิตตากับสาลีเอาลองทายเบิ่งไผเป็นเมียหลวงไผเป็นเมียน้อย
จิตตาเมียหลวง
สาลีเด้อ
เมียหลวง
เออ จิตตาเนี่ยเป็นเมียหลวงสาลีเนี่ยเป็นเมียน้อย
นั่นบอกแล้ว
และอีสองตัวนี่ก็สิมีลูกอยู่สองคน จิตตามีลูกชื่อว่าอุทา สาลีมีลูกชื่อว่าสามา อีสามานี่มักสิแกล้งอุทาอยู่แกล้งอยู่จังซั่นล่ะแต่แม่มันก็บ่ห้ามเด้แม่อีสาลีก็บ่แม่อีสามาก็บ่ห้าม ก็บอกให้อีสามานะสามานั่นล่ะแกล้งอยู่จังซั่นล่ะจนอายุสิบสี่ปีพอสิบสี่ปีมันมีอยู่มื้อหนึ่งอีผัวนี่ก็สิพาเมียสองคนออกไปหาปลาเนาะ พอไปหาปลามาลงเรือไป อีผัวสินั่งอยู่ตรงกลาง อีสาลีนั่งอยู่ข้างหน้าเรือ อีจิตตาอยู่ข้างท้ายพออยู่ข้างท้ายนี่ ผัวว่านแหไปว่านไปว่านไปจับปลาได้ก็แบ่งให้ผู้ละโตสองโตเท่าๆกัน แต่ว่ามันก็เป็นส่วงกะวันเข่ามันสิอยู่บนฝั่ง อีสาลีอีสาลีมันก็หิวมันก็อยากกินข้าวมันก็เอาปลาสดๆนั่นมากินเพราะว่ามันปอบมันมากินได้ซาซิมิปลานี่ปลาคอปลาดุกมันกินเบิด
อุ้ยซาซิมิแล้วติแม่
แม่น กินเบิดปลาคอปลาดุกมันกินไปกินไปเอาเหลือหน่อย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 เขาว่าหูไปเห็นอีทาใดสลับปากกับอีจิตตาปากมันก็เต็มคือเก่าพอขึ้นฟังไปผัวก็บอกว่าให้อีเมียสองคนนี้เทป่าเทป่าร่วมกันร่วมกันได้หลายบอเทออกมาอีสาลีมันสลับมาแล้วมันก็ได้หลายตัวเนาะมันได้หลายเป็นร้อยตัวอีจิตตาเทออกมาได้อยู่สองสามตัวผัวเครียดคักเครียดให้อีจิตตาคักเครียดมาครับเอาไม้ไฟเอาไม้ไพ่ตีมันตายโลดตีตายปุ๊บ
แม
ตายเลยบ่
แม่นตายไปแล้วอีสาลีกับอีผัวโอ้โหสิตั้งไหนโยนศพอีจิตตาลงน้ำไปเลยโยนไปแล้วกลับมาเลย ที่นี่มันมีลูกอยู่สองคนลูกมันก็รอแม่มันตัวอีสามารถก็เจออีสาลีแม่มันอีอุทาบ่เจอที่นี่มันก็ เขียดคำมันก็ไปถามพ่อมันว่าเอ้าแม่ข่อยไปใส่พ่อว่าโอ๊ยแม่มึงไปหาหมูอยู่ต่างอำเภออีกสองสามมือกลับ ผ่านไปมือหนึ่งก็บ่กลับสองมือก็บ่กลับอีอุทาเริ่มกระวนกระวายใจละแต่อีสาลีมันก็แสบค่ะมันไปสะกิดจังสิ แม่มึงไปหาหมูอยู่หนองน้ำใส่แล้วก็บ่หูขึ้นอืดแล้วมั้ง เอ้าอีอุทาคิดว่าเอ้าคือบอกกับแม่กูจังสี่หรือว่าแม่กูสิตายไปแล้ว
เออ
มันก็คิดมันก็คิดไปแต่ว่าสิตาตายมันก็ไม่ได้ตายไปใส่มันก็ไปเกิดเป็นเตาทองอยู่ในน้ำนั่นละ
อ๋อ
มันก็บักขึ้นมาขึ้นมาเล่นที่นี่อุทามันเลี้ยงหมาไว้ตัวหนึ่ง หมามันก็มาเป็นกับอีเต่าอันนี้มันก็เริ่มสงสัยแล้วว่าเฮ้ยหรือว่าเต่าอันนี้จะเป็นแม่กูวะมันก็เลยมือหนึ่งมายาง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 ไปหมาเลยก็เต่าอยู่มันก็ลองเอิญแม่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 เต่ามันหันมาฮ้องไห้นำมันก็เลยคิดว่าอุ้ยแม่กูยี่เหล
โอ้
เออมันน่ะมันก็เลยกับแม่มันมีอยู่มือหนึ่งแม่มันเอาน้ำหอมมาให้น้ำอบผมนั่นแหละเอามาให้ใส่หัวอู้ถ้าผมสวยหอมเลยกลับมาเงินมาอีสาลีถามผมมันก็หอมแถบเป็นอย่างมามันก็บอกว่าไหนนะว่าแม่มันเอามาให้มันก็ว่า มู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 อยู่ถ้าหุ่นไหมาไหมาแม่อีสาลีก็บ่บ่เสือมันสลาดได้อีห่านี่
เออ
มันสลาดปะครับมันก็ไปถามมูใส่ใครเอาอย่างให้ลูกกูไผบอกมาหมูมันก็ให้อีหลีเนาะมันก็บอกว่าได้ให้บ่ได้บ่ได้บ่บ่ไม่ให้ให้มัน แม่มันก็กลับมาถามกับอีอุทาเราบ่ได้ให้คือเก่าตีน้ำตีมึงเอามามึงเอามามึงเอาอย่างมามึงเอาอย่างมามันก็เจ็บตัวเนาะคนมันก็เจ็บเนาะมันก็บอกว่าแม่มันเกิดเป็นเตาท่อแล้วเอามาให้ที่นี่มันว่า
เออ
เฮ้ยมันน่าจะมาตายอีกว่ะ มันก็ออกอุบายไม่เป็นปอบอยู่แล้วมันแก่งผีเขาเลยแก่งผีเขา ผีเขาคือเนื้อสิผีเขา ผัวก็ว่าหูเสียตั้งไหนผัวก็น้องมุกยังไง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 นะมันก็กูอยากกินต้มเต่าทอง อีอุทัยยินอุทัยยินเอามันจะกินแม่กูอีกแล้วมันก็เอาแม่มันไปสอนไปสอนที่นี่มันก็ให้ ลูกน้องให้ยังไปหาเตามาหาบ่พอหาบ่พอแล้วเกลือกลับมาไปอยู่ไทยอีกเมื่อเอาแม่มันไปสอนไปใส่เอาขึ้นมามันบ่บอกมันก็ถือตีถือตีน้ำตีตั้งแต่ไห้มาครับแม่มันเห็นแม่มันเห็นลูกเจ้าของไห้เนาะก็สงสารเฮ็ดเฮ็ดใจบ่ได้ก็เปิดประตูเลยกู้นี่ล่ะเปิดออกมาเลยโดดจับต้มไปเลย
เออ มีเตาเปิดประตู
จับต้มใส่เลยตักไข่บักกูดใส่ไปหมด หอมหอมมาครับแต่ว่าไม่เป็นปอบมันไม่ได้อยากกินยี่หลีผีมันไม่ได้เขายี่หลี
เออ
มันก็สับสับสับเต่าทองสับสับมาเป็นชิ้นเล็กๆแจกชาวบ้านแจกเบิดแต่อีชาวบ้านมันก็หูมันได้ยินมาเนาะว่าอีเต่าทองอันนี้แหละเป็นแม่อียูท่าชาวบ้านก็บอกกล้ากินเอาไปเทอยู่หลังบ้านเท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 แต่ก่อนแม่มันสิตายนั่นแม่มันเด็กไปบอกอียูท่าว่าให้เขาต้มกูไปโลดแต่ว่าตอนต้มเสร็จนั่นให้เจ้าเอาล่างข่อยนี่ล่ะไปฝังไว้ตรงทางสี่แยก ที่นี่พอรู้แหละว่าชาวบ้านเททิม มันก็ไปบอกหมามันมึงไปขาบศพแม่กูมาให้ครบ
เออ
อีหมาก็เลนขาบอยู่ว่าแต่ละขาบอยู่บนมือบนเว้นขาบว่าขาบครบครบทุกอย่างแล้วมันก็เอาลางแม่มันไปฝังอยู่ทางสี่แท่งฝังปุ๊บแม่มันโตเป็นต้นโพใหญ่ บักคักแล้วเวลามีลมผ่านผ่านใบไปเป็นเสียงเพลงคุณเด้ห้องเพลงไหนน้ำที่นี่ เรื่องนี้ก็เล่าลือไปลือไปถึงเจ้าก็มาทานเป็นเจ้าเมืองเราไปถึงเขาก็อยากได้เนาะอุ๊ยต้นโพอย่างมันห้องเพลงได้เขาอยากได้ไปไว้ในบ้างก็เลยย่างมาหมู่บ้านนี้ก็ไปบอกให้ชาวบ้านพากันไปขุดขึ้นมาขุดจังไหนก็ขุดบ่ขึ้นขุดเยอะไหนก็ขุดบ่ขึ้นอีสาลีก็มันก็ตะโกนว่าแต่วันมีอยู่อีหนึ่งว่ามาซอยเฮาขุด อีอุทาบ่ซอยไปเลี้ยงควายอยู่มันก็อ้าวถือกูอีกแล้ว
เออ
มันก็มันก็ย่างไปไปถามเจ้าว่าเอาไปเฮ็ดหยังเอาต้นห้วยไปหยังบอกว่าเอาไปดูแลในวังเสียงมันจังเสียงมันเพราะว่างแต่ได้ลมลื่นเอาไปมันก็เลยยกมือไหว้แม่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 เขาว่าอยากไปทำลายถิ่มเขาไปไว้ในว่างไปดูแลขึ้นมาเด้อขึ้นมาเด้อขุดไปเอาจอบขุดปุ๊บยกขึ้นเลยต้นใหญ่ๆยกขึ้น
รู้จบ
ทีนี้จับพ่อมาเห็นป๊อดอีห่านี่มันคือเก่งแท้เอาเป็นเมียโลดเขาว่าอยู่ท่าได้ดี
เออ
ได้ดีเลยเป็นเมียเจ้าเมืองเข้าไปปุ๊บ ที่นี่เฮ้ยอีบ้านทั้งบ้านอีสาลีบ้านกุปิตาบ่มีคนใส่เพราะว่าตอนแม่มันตายอุท่าโดนใส่คือหมาเลยเด้กวาดเพื่อนถูเพื่อนเฮ็ดกับเขาเฮ็ดบดพอมีโอ๊ยชีวิตลำบากบ่มีผู้ใส่มันก็เลยวางแผนวางแผนกับผัวมันกูจะแกล้งให้มึงป่วยแล้วส่งข่าวไปบอกในว่างว่ามึงพอพอมันป่วยมันก็ส่งไปบอกว่าให้แต่งตัวมาดีๆใส่เครื่องเพชรมาสมเกียรติ ที่นี่อิวท่าก็เฮ็ดอีหลีเด้ไม่อีหลีบ่ห่วงอย่างเลยเอาทหารมานำมาบักหลายเข้ามาหนึ่งเงินอีสาลีอีสามาบอกหยุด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 อุท่าเขาได้ผู้เดียวทหารห้ามเขาล่ออยู่ข้างนอก
เออ
ทีนี้อุท่าเขาไม่ได้สังเกตอย่างก็เขาไปหาพ่อเพราะว่าพ่อป่วยอีเข้าไปเบิ่งใจเนาะเข้าไปปุ๊บปิดประตูห้องล็อกก่อน สามารถเข้ามาทุบตีตายเลยอุท่าตาย
มี
ตายปุ๊บ อีสาลีแต่งให้สามารถเป็นอุท่าเลย ใส่สุดใส่อย่างใส่บด พอใส่เสร็จออกมาทหารก็บอก ตอนเข้าไปหนามันไม่ได้คือจังสี่เด้หนามันยากกว่านี้เด้เพราะว่าเอ้า
เออ
อันนี้อุท่าอีหลีติ
เออ
เอออีสาลีว่าแม่แม่แม่อันนี้ล่ะกลับไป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 เบิ่งใจแล้วเบิ่งใจแล้วกลับไปกลับไปทหารก็ไม่ได้สงสัยอย่างเนาะมันก็มันก็โง่กันน่ะล่ะ กลับไป อียูท่านี่มันไม่ได้อยู่โตคนเดียวอยู่ในวังมีลูกแล้วสองคน
มี
มีลูกสองคนกลับไปพออีสามาไปเห็นลูกมัน ลูกมันว่า อันนี้แม่กูยี่หลีติ หน้าแม่กูก็เป็นจังสี่หันมันก็บ่เชื่อเนาะอีสามาว่าอันนี้แม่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 เองแม่เองอีหลูว่าบ่แม่นบ่แม่นอันนี้บ่แม่นแม่กูเด้บ่แม่นหน้าแม่กูบ่แม่นจังสี่มันก็ไปฟ้องพ่อมันพอมันมาเบิ่งเอออันนี้ว่าหน้าแม่เมียกูชัดๆแล้วว่ะมันก็เลยวางแผนขาดคือกันอีสามาก็ตายอีกแล้วนี่จะพูดตาย
เออ
ตายปุ๊บอันนี้ว่าได้ตายด้วยซื้อว่าได้ไปโยนหินน้ำปุ๊บ เอาอีสามานี่สับสับเป็นชิ้นๆสับสับสับไปเฮ็ดปลาแดกเฮ็ดปลาแดกปุ๊บเอาหัวไว้ด้านล่างเอาหัวไว้ด้านล่างเอานิ้วไว้ด้านบนแล้วก็เทน้ำเทน้ำปลาแดกใส่ส่งไปให้ส่งไปให้อีสาลีกับยี่หัวมันส่งไปบอกว่านี่ลูกเขามาในว่างแล้วลูกในดิบได้ดีค่ะลูกส่งปลาแดกมาแต่ว่าให้กินแบบนิดเดียวเดี๋ยวที่ละมือมันจังบ่เบิดแล้วก็ยาข้นหันข้นมันจะว่าเสีย
เออ
อุ้ยอีสาลีกับอีกุปิตาใจซื่นแล้วเอ้าลูกกูได้ดีอีกแล้วลูกกูได้ดีก็เฮ็ดเลยต้มปลาแดกป่นปลาแดกเฮ็ดเยอะสลัดกินเยอะสลัดกินไปกินไปเจอนิ้วนิ้วของอีสามาแต่ว่ามันเละแล้วเนาะมันก็บ่หูเป็นนิ้วมันคิดว่าเป็นปลาว่าโอ้ยกูโชคดีอีกแล้วอุ้ยปลาตัวใหญ่ตำบักหุ่งตำตำตำใส่ต้นปลาแดกใส่ต้นปลาแดกกินแซ่บแซ่บแซ่บจนสิเบิร์ดเอ้ามีหัวขึ้นมาหัวลอยขึ้นมาเอ้าอันนี้หัวผู้ใดแม่นหัวคนอยู่ติเอาไปล่างเอ้าหัวสามาลูกกู
เออ เอา
อุ้ยตกใจบักคักอีสาลีเป็นล่มไปเลยแต่ก่อนสิเขาจุดจบของอีสองตัวนี้ ตัดภาพไปที่อุทาพออุทาตายโตไปเป็นต้นบักตูมต้นบักตูมอยู่ในสวนของตายาย ตายายยังไปเห็ดเอ้าบักตูมลูกนี่มันก็ลูกใหญ่ลูกงามแท้เก็บเลยเก็บเก็บไปเก็บเก็บไปไว้ในบ้านแต่ว่ายังไม่กินเด้เก็บไว้ซื่อๆเก็บไว้เห็นอย่างบ่ห่วงเก็บไปปุ๊บพอตายไงกลางเว้นเนาะออกไปอหย่างหลัง ออกไปเฮ็ดไรเฮ็ดหน้าเออออกไปเฮ็ดไรเฮ็ดหน้าเฮ็ดปุ๊บอีอุทาออกมาออกมาจากบักตูม
เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เออ ออกมาเฮ็ดหยังแม่
เอาจะว่าคือเรื่องอย่างหลังออกมานี่
สังทองสิแม่โอ้
เออคือสั่งน้องออกมากวดกวาดเช็ดถูเงื่อนโยนสลัดเฮ็ดกับเขาตายให้กลับมาตอนยามแรงเนาะกลับมาเอ้าบ้านกูคือสะอาดแค่ละมีกับเขาให้นำแต่ยังบ่หูพอมือหนึ่งแอบออกไปแอบเลยบอกว่าโอ๊ยโอ๊ย ตะโกนว่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไปเฮ็ดสวนกันนะเฮ็ดอะไรเฮ็ดหน้ากันนะออกไปจะมาไปจอบเปิงอุทาบ่หูอุทาออกมาคือเก่าเอาพอเห็นแล้ว
เออ
อีตายแค่นี้บ่เก็บเด้บ่เก็บเป็นของสตูบอกชาวบ้านคือกัน
เอา
บอกหมดนี่อันนี้มันเป็นลูกมันมีผู้ใหญ่ในบักตูมนี่เป็นลูกเลี้ยงไปแล้วมันรับไปเลี้ยงเลย
เออ
นี่ไปบอกไปบอกชาวบ้านก็ลื้อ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 จะไปถึงเขาพมทัดอีกแล้ว
อีกแล้ว
เขาก็เลยแอบมาอันนี้ก็แอบคือกันแอบมาหมู่บ้านนี่แอบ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 ไปหาตายังไงคือทำทำทรงหลงนี่แหละลงเข้าไปโอ๊ยโอ๊ยหิวน้ำแท้หิวน้ำตายให้จะไปเอาน้ำมาให้เอาลูกจะมาเอาน้ำมาให้คอย
เออ
พอหลวงน้ำมาเอ้าเมียกูอีอุท่า
เอาอีอูท่าตัวนี้
ก็เลยว่าโอ๊ยหักกันคือเก่ากลับเขาวังคือเก่าที่นี่แต่ตอนอุท่าตายอยู่แม่มันก็หูแม่มันเหี่ยวเฉาเลยตายเลยเห็นคือต้นต้นไม้ตายเนี่ยพออุท่ายางออกมาในวังเห็นลูกว่าแม่ อีจิตตายเห็นลูกโตขึ้นมาเลยโตเลย ว่ามีช่วงเวลาอย่างเลยอยู่ซื่อๆก็โตเสียงไพ่รอคือเก่า ที่นี่ก็สุขสำราญคือเก่านี่แหละเป็นอันจบบริบูรณ์แต่ว่า ชีวิตของอีสามะอีสาลีกับอีอุปิตานี่คือเวรคือกรรมตายเลยส่วนธรณีสูบตายไปเลยเป็นอันจุดจบของเรื่องนางเต่าคำ
โอ้ยเป็นตาย้านคักแม่
โอ้ยม่วน ม่วนอีหลีบ่เคยฟัง
เออ แล้วตอนหน้านี้เขาสิมีเรื่องหยังบ่แม่ตอนหน้านี้
ต้องรอคุณแก้วสั่งงานอีกเทื่อ
บ๊ายบายเด้อจ้า